สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคนเบิดสมองสบอน มาพบกับสองสาวปิ่นพาลุยเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปลุย โคกลุยป่าคือเก่าพี่น้องไปเลาะหาเฮ็ดคือเก่าเนาะ เฮ็ดออกหลายแห้งพี่น้อง ไผไปก็ได้สุขุสุคนเนาะ นี่ก็ไปลุ้นไปชมกันอีกพี่น้อง ว่าสาวปิ่นสิมานอีกอยู่บ่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังเลาะตอนนี้เลาะหาเฮ็ดเนาะ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้โหดอกเห็ดอะนะ
ว้าวพี่น้อง พี่น้องปิ่นเจอ
โอ้โห โอ้ยกำลังออก
เข้ามารอบนี้ก็เจออีกแล้วพี่น้อง
ดอกงามอันนี้
ยูโรยูโรออกมากับอายูโรนำ
อืมนี่นี่นะนี่บอกคงนี่
ยังไง นี่สปิน
นี่นี่
อ่าพี่น้องพี่น้อง
กำลังออก หมูนี่จูมงามพี่น้องเลย
อ่าพี่น้องเนาะเห็ดโพนเห็ดปวกโพนนี่แต่พี่น้อง
นี่นี่นี่
ว้าว
อุ้ย จูมจูมอันนี้นะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งใกล้พี่น้อง
นี่
นี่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 
อืม
ว้าวพี่น้องเดี๋ยวห้ามเก็บเลยพี่น้อง
นี่นี่ เก็บบานพี่น้อง โอ้หมานเห็ดอีกแล้ว
ตัวนี้ก็จะโพนอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวกโพนแล้ว โอ้ตามโพนเนาะนี่
อืม สุดยอดโอ้ยโอ้ย ดินมันแน่นนะพี่น้องเนาะ
ใหญ่ดอกใหญ่พี่น้อง
โอ้ งามเด้
คักคักคักอีกแล้วรอบนี้ก็ได้ อืม
อืม ขาใหญ่แห้งนะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกออกรอบนี้นะมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ดอกขาว นี่มาเบิ่งกันนี่พี่น้อง วาดพี่น้อง โอ้ โอ้ หัวโพนเลยพี่น้องอันนี้
ปวกหัวโพ่นไผ่ไหมได้พี่น้องมันหักยังออกอยู่เนาะ ปกติเขาว่าพันไผ่ไหมดินเลย
นี่เป็นโพน
เฮ็ดสิบ่อยากออกเขาจะว่า
เห็นพี่น้อง
ดินคือแน่นได้พี่น้อง ต้องง่ายเอาได้เนี่ยมันแน่น โอ้ จูมงามเลย เอ้า มาแต่ใช้นี่
<laughs> สองดอกวะ
<laughs> บ่เห็นในดอกนี้นะ
โง่ขึ้นเลยเนาะ มันยังบ่โผล่ ยังบ่ขึ้นจากดินซับ
ดอกนี้บ่เห็นเพิ่น
ติดกันอีหลีได้นะ
ติดกัน
ดอกแฝดพี่น้องเห็ดปวกแฝด
เสียงดังขวบโลด
แต่พี่น้องนะกระโพนผลขึ้นมานี่
น่าจะดอกใหญ่นี่ตัว
ใช่
นี่เด้
เออ หัวโพนเนาะ ทอดทอดขึ้นทอดขึ้นอุ้ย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 
ว้า โอ้โห อื
ใหญ่แท้นี่ฮะ
อ ม่วนเด้
<laughs> รอบแรกก็ม่วนรอบนั้นพี่น้องเลย คักอยู่แบบนี้
ไปบ่บ่เมื่อยแบบนี้ เห็นเห็ดละม่วนเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนย่างหาเนี่ยเมื่อยอยู่
พอเห็นละม่วน
เตือนพี่น้อง
ดินมันเหนียวแห้งพี่น้องเอ้ยเก็บ เก็บค่อนข้างที่แบบว่า
ฝนตกอ่าดังแกะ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 
ยาก อุ้ย
อุ้ยมันทันโพดินก็มี
มันเลยดังกุกแกกกุกแกก
นี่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 พี่น้องนี่
อืม เฮาบ่เห็นมันไหม
อืม ขึ้นดึงขึ้นอูดอูดอุ้ยดอกนี้ก็ใหญ่ครับ
มันเหนียวดินเหนียวแห้ง อ้วนเนาะ
มาลุดมาชม
ใช้ดอกอะไร
เก็บกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดน้ำสาวปิ่นเด้อ
ปาด
โอ้โห อุ้ย
ดอกน้อย
พ่อยแห้งอะไรดิขาเพิ่นน่ะ
อืม
บางคนว่าสาวปิ่นเก็บแห้งพวกอาจารย์เนาะ มันมันเก็บยากพี่น้องมันเป็นดินอัน
อืมหัก
อ้าว
เดี๋ยวจะพอดังแก๊กแก๊กแก๊ก
ที่ดังแก๊กนี่ เขาก็เอาคือเก้าขาก็ได้ พวกขามันก็ งามเหมือนกัน มันเด้ ติดพี่น้องเอ้ย ขุดยาก โอ้โหงามเด้ ข้างล่างปติดขุดยากอีก มีอุปสรรคหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ขากป่พี่น้องดอกงามๆเนี่ยนี่ เฮ็ดออกลายแล้วกะราคามันก็ถือด้วยพี่น้อง ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบ ปกตินั่น สามร้อยพี่น้อง ลงอย่างแห้งเลยปวกลายเนาะ ก็จะก็ส่งไปไทยแหละพี่น้องดูหัวเขาจะส่งในใดเนาะ จะส่งไปขายทางไทยก็จะว่า แต่ขายอยู่ลาวมันราคาถือก็จะว่าพอเฮ็ดลายเด้ โอ้โหดอกนี่
นี่ก็โพนเลยพี่น้องอ่าตอนนี้นี่นี่
เอ้าเอ้าเอ้า
กดไปเจอเฉย
นี่อีก
เคลียร์หาเลยพี่น้อง น่ะเออฮ่าฮ่าฮ่าเจอแล้ว
โอ้ โห โถ
เจอแล้วเจอแล้วหัวโพนเลย
โอ้โห
นี่ตามหัวโพนเลยพี่น้อง
ขนาด
เอาไม้เคลียร์ เคลียร์
อืม
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ ง่ายเอาเลยนะพี่น้อง ดึงขึ้นมา โอ้ยแน่นแน่น คุณน่ะ ไว้ดึงใหญ่ไปใช้นะพี่น้องดินมันเหนียว คุณน่ะ โอ้โห โอ้โห อันอยากบานนะพี่น้องเนาะ อยากบานแต่ก็ยังงามคือเก่า พูดนะ ขานะพี่น้อง เก็บไปสะอ่อนไปเนาะ อุ้ยดอกนี่ อุ้ย อุ้ยตกใจใส่เดือน
ว่าจกไปโลด
โอ้โห
ว่าเปื่อน แม่ไม้ออกคักก่อนเด้อจกก็ อันตรายเนาะพี่น้อง
อย่างนี้เนาะ
อืมบ่เห็น
ป้าดอกนี่คือนอนในนี่นี่
มันอยู่ใบไม้
มันนอนในนี่ดอกนี่ มันออกทางนอนเนาะ มันเกิดอันนอนดอกนี่ โอ้งามเด้ ปาดดอกงามปะโค จะอ่อนเด้ โอ้โห
อืมหักแหงก็ดึงแหงก็
บ่เนี่ยนะนี่ได้อยู่
ดีเนาะ
อืมพอดี บ่ได้คามบ่ได้ยาวแห้งเด้
เอาก่อนพี่น้องเอาก่อน อ่าตัวดอกใหญ่แท้
ป้าดอกนี่ขายาวเด้อดอกนี่เด้อสิบอกให้
โอ้โต
<laughs> โอ้โห
คักดีพี่น้อง เรียวๆสูงๆ
ขายาว อือหือ
อ่าเบิดไปอีกโพนพี่น้อง โพนนี้เอามากิน
มาก็นอนเผาอยู่ได้พี่น้องเลย
มาต่ออีกพี่น้องเมื่อกี้ได้ หมูจุ่มๆงามๆหน่อยพี่น้องแต่กับหมูพวกใหญ่ไปได้ หาต่ออีกพี่น้อง นี่ก็ปิ่นกำลัง หาอุ่มนั่นหาตามอุ่มพี่น้อง มันออกตามอุ่มเนาะ ปาดพี่น้องดอกนี่ อืมปิ่นเนี่ยนะ
เห็ดปัว
พี่น้อง
มันออกอยู่ในใน
อุ้ย เบิ่ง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 
พี่น้อง
อ่านี่ก็ดอกใหญ่เลยมันบาดมันขึ้นมาได้
ป้าโถ
อุ้ย
จักดอกว่ะนี่ โอ้
อุ้ย
มันขึ้นมาได้พี่น้องยังอีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง
มามา อืมพี่น้องเถาเลยเลย
ยังอีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ มันขึ้นมาได้
เอายังอีกดอกหนึ่ง
สามดอกไอ้ขุม โอ้ยโกรธเลยเนาะ มันจะได้ปวกมันจะได้ ในโพนปวก ขึ้นมาได้
ป้าที่เถอะ
โว้ย
พอป่น
สามดอกเต็มคำ
ดอกนี่บาน
ดูดอกนี้พี่น้องไว้ อุ้ยนี่ก็ใหญ่เลย
ป้า ที่เถอะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเห็ดปวกดอกใหญ่ขนาดนี้
ปาด เป็นลมได้เลยพี่น้องเลย เป็นขั้นลมได้เลย
ใหญ่คักขาวจั๊วะเลย
ว้าว น้อง ใหญ่กว่านี้ ยังมีอีกบ่ อย่างเลาะออกมาถ่ายนอกเนาะ เลาะเมื่อได้ไปลองกับบ้าน
เบิ่งเฮ็ดเฮาพี่น้องเอ้ย สวดกระตาเลย
มีแต่ดอกจูมมีดอกบาน
แต่ดอกใหญ่ๆงามๆดอกพอดีพอดีเนาะ
ตาม ตามบ่โพนน่าจะเป็นอันนี้
แม่นเฮ็ดหัวโพนพี่น้อง มันละเฮ็ดมันละดอกใหญ่มันละขาวเนาะ แนมไปขาวจุกเผือกอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ม่วนเด้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดระเบิดป่าคนก็ระเบิดป่าคือกัน ว่าแต่เฮ็ดออกเดียวนี้นะ คนก็อยู่บ่ได้กันม่วนพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง พอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไปเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี